สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคีตการดอย ชื่อเล่นชื่อน้องฮิโรกิ อายุ 11 ปีครับ รับบทเป็นเก่งครับ
เห็นอะไรที่พื้นเฮ้ย ตามไปตามพื้นไปตามพื้นไป
Character ของตัวเก่ง เป็นยังไงบ้าง
Character ของตัวเก่งมีความฉลาด รำคาญพี่สาว แล้วก็ หัวไวกว่าผู้ใหญ่บางคนครับ
มันใกล้เคียงกับตัวเราไหมกับชีวิตจริงเรา
ก็ใกล้เคียงอยู่นะครับ แต่ว่าเก่งฉลาดกว่า แล้วก็เก่งเหมือนโคนันกว่าครับ
ตอนที่เราไป cast แล้วพี่เขาโทรบอกว่าโอ๊ย น้องฮิโรกิได้เล่นคฤหาสน์ผีปอบนะความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ happy ครับที่จะได้เล่นในบทคฤหาสน์ผีปอบครับ
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ใช่ครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมวันแรกที่แบบ มาถ่าย
ตื่นเต้นครับ
ฝากแฟนๆที่กำลังจะติดตามเนี่ย
อย่าลืมติดตามเรื่องคฤหาสน์ผีปอบใน TrueID ที่เดียวเท่านั้น